เปิดอย่างนี้เปิดอย่างนี้เปิดอย่างนี้
โอเคโอเคได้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 
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
สวัสดีค่ะโฟกัสค่ะวันนี้นะคะรู้ไหมทำไมโฟกัสถึงอยู่คนเดียววันนี้นะคะโฟกัสนะคะจะมาเซอร์ไพรส์พี่ฟิล์มกันเย้ เรื่องมีอยู่ว่านะคะโทรศัพท์พี่ฟิล์มเนี่ยใช้มานานมากเลยนะคะใช้มานานมากจนเก่าและเครื่องนะคะก็เปิดไม่ติดแล้วนะคะวันนี้นะคะเรานะคะจะมาเซอร์ไพรส์พี่ฟิล์มโดยการซื้อโทรศัพท์ให้พี่ฟิล์มใหม่ค่ะและโฟกัสกับแม่แล้วก็พ่อนะคะได้แอบจองโทรศัพท์ไว้แล้วนะเดี๋ยววันนี้นะคะโฟกัสก็กำลังจะไปรับโทรศัพท์นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาดูกันว่าพี่ฟิล์มมาได้เห็นโทรศัพท์แล้วพี่ฟิล์มจะเป็นยังไงนะคะโอเคนั่นเดี๋ยว
ซื้อรุ่นไหนให้พี่ฟิล์มครับ
เดี๋ยวโฟกัสนะคะซื้อ iPhone สิบสอง ให้พี่ฟิล์มค่ะโฟกัสก็ได้แอบไปจองแล้วเนาะโอเคนะเดี๋ยวเราไปรับโทรศัพท์กันเลยดีกว่าค่ะไปไปไป ตอนนี้นะคะโฟกัสนะคะก็มาถึงที่โฟกัสนะคะจองโทรศัพท์ไว้ให้พี่ฟิล์มแล้วนะเดี๋ยวโฟกัสนะคะก็จะเข้าไปรับนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็รอรับโทรศัพท์อยู่นี่ตรงนี้เลย
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ตอนนี้เขาก็กำลังติดฟิล์มอยู่นะคะนี่ ว้าวตอนนี้นะคะโฟกัสนะคะก็ได้ iPhone สิบสอง มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวโฟกัสนะคะก็จะกลับบ้านไปหาที่ซ่อนเซอร์ไพรส์พี่ฟิล์มนะคะงั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยดีกว่าค่ะไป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  ตอนนี้นะคะเรานะคะก็กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะคะนี่นะคะ iPhone ที่เราไปรับมานะคะนี่ โอเคค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเราให้แบบธรรมดาเนี่ยก็จะไม่สนุกใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์พี่ฟิล์มกันนะคะด้วยการเดี๋ยวเรานะคะจะเอา iPhone อันนี้นะคะออกไปแล้วนะคะจะเอาเครื่องเก่าของพี่ฟิล์มเนี่ยใส่ลงไปในนี้นะคะนี่นะคะ
ไหนขอดูเครื่องพี่ฟิล์มหน่อยเป็นไง
นี่นะคะเปิดไม่ติดแล้วนะคะนี่นะคะดูนะคะ
คือแบบใช้จนแบบ เก่าจริงๆนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวโฟกัสนะคะก็จะเอาเครื่องเก่าของพี่ฟิล์มเนี่ยใส่ลงไปในนี้แล้วโฟกัสนะคะก็ทำไปแบบร่วงไงเออแล้วมาดูกันว่าพี่ฟิล์มนะคะจะทำหน้ายังไง
อ๋อจะเอาเครื่องเก่าใส่เข้าไปแทนเครื่องใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็
แล้วก็ทำแกล้งจะให้พี่ฟิล์มทำเรื่องโบ๊ะงี้
แล้วก็แบบว่าอ่ะพี่ฟิล์มโฟกัสให้แล้วก็ร่วงโป๊ะนะคะ
อ่า
โอเค มาดูกัน
อยากเห็นหน้าพี่ฟิล์มตอนที่แบบเห็น iPhone ปลอมร่วงจะเป็นยังไงนะ
ใช่ค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็จะเอา iPhone ออกก่อนนะคะ
ให้แม่เอาให้อ่ะ
ใช่ค่ะโอเคแม่เอาไปค่ะ โอ
อ่าของออกด้วยของแบบ
้ ย โอเคเอาสายชาร์จออกนะคะโอเคเดี๋ยวเรานะคะก็จะเอาโทรศัพท์ของเก่าของพี่ฟิล์มนะคะใส่เข้าไปในนี้นะคะเออ โอเคแล้วก็ปิดไปนะคะ
นาน
อ่ะเนียนไหมเดี๋ยวตอนนี้โฟกัสให้พี่ฟิล์มอ่ะพี่ฟิล์มแล้วก็ทำหล่น
ไปดูน้ำหนักเลยน้ำหนักเลย เอ้ยน้ำหนักได้น้ำหนักได้
เฮ้ย ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราก็
รอไปฟิล์มนะเอาไว้ในนั้นใช่ไหม
เราพี่ฟิล์มกลับมาจากโรงเรียนนะคะแล้วให้พี่ฟิล์มเปิดดูเนาะโอเค ใส่ไว้ในนี้นะคะ ปุ๊บ
เอ้ยมาเห็นก็ต้องตกใจนะต้องแบบเจ้าต้องแบบต้องแบบดีใจอ่ะ
อ่าแล้วก็ไว้หน้าโต๊ะ ใช่ ค่ะ ดีใจดีใจมากๆค่ะ
ดีใจได้แล้วก็เสียใจ ใช่ไหมแล้วก็ดีใจครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยเอออ่าลองดูลองดูจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็รอพี่ฟิล์มกลับมาจากโรงเรียนนะคะ
อ่า
เพื่อนคะตอนนี้พี่ฟิล์มมาแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปต้อนรับพี่ฟิล์มกันดีกว่าไปไปไป พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มกลับมาแล้วนะคะนี่ ฮัลโหลฮัลโหล
ครับ อะไร อะไรครับเนี่ย
ไม่ได้ไม่อะไรไม่ได้เข้าไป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 
ถ่ายอะไรกัน
ถ่ายถ่ายเล่นๆนะลองกล้อง
ลองกล้องยอ
อ่า ลองกล้องลองกล้อง
ใช่ ได้ไมค์มาใหม่ไงแกลองถ่ายไง
อ๋อ มีอะไรแกล้งวะเนี่ย
ไม่มี
อะไรไม่มีแค่แค่ลองกล้อง
เนาะ
แค่ลองเสียงว่าเสียงเป็นยังไง
เสียงชาร์จไหม
ใช่เสียงชัดไหม
กลับมาดึกเลยวิวทำอะไรมาเนี่ย
กินหมูกระทะมาครับผม
อร่อยไหม
โคตรแซ่บ
ผมมาถึงก็เปิดคอมเลยนะครับผม
พอยัง
ฮะ
ต้องมาพอยัง
พอแล้ว
ครับ
จริงพอแล้วพอแล้ว
ฮะ
พอแล้วถ่ายพอแล้ว
อ่ะ
ก็ก็นั่งเล่นคอมไปดิ
อะไรแค่ลองมาเฉยๆเนาะ อืม อืม พี่ฟิล์มโฟกัสมีอะไรจะให้อ่ะ
อะไรครับผม
คือโฟกัสได้เห็นโทรศัพท์พี่ฟิล์มมาใช้มาหลายแบบหืมหลายปีแล้วอะ
ครับ
โฟกัสมีอะไรจะให้พี่ฟิล์ม
อะไรครับ
โทรศัพท์เครื่องใหม่
ใช่เหรอ
เออ
จริงไหมเนี่ย
จริงๆอ่ะเดี๋ยวโฟกัสเอาออกมาให้ดู
ไหน
นี่
โอ้ย จริงไหมเนี่ย
จริง
iPhone เลยเหรอ
ใช่
iPhone สิบสองเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ กล่องเปล่าหรือเปล่า
ไม่ได้โกงป่าดิเดี๋ยวฟังเสียง อ่า
ก็คือถ่ายคลิปเซอร์ไพรส์ไงคลิปนี้
ใช่
ใช่เหรอ
เออเซอร์ไพรส์พี่ฟิล์มไง
อยากดูเปล่า
อยากเปิดอย่างนี้เปิดอย่างนี้เปิดอย่างนี้
โอเคโอเคได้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 
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โครงการอะไรอ่ะ
กระโดดหลุดมือ
แล้วมันจะพังไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะลองเปิดดูก่อนลองเปิดดูก่อนอ่ะเนี่ยโฟกัสจะเปิดให้ดูนะพี่ฟิล์ม
อือ
โซดา
อะไรเนี่ยโทรศัพท์เครื่องเก่าฟิล์มนี่
ใช่
เอากล่อง โอ้โห ให้ตาย
เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ไหม
เครื่องเก่าเท่ไหม
อืม
หลอกให้ดีใจโอ้โหเอาคิดว่า iPhone จริง
แต่ว่าโฟกัสมีเซอร์ไพรส์อีก
อะไรอีกอ่ะ
ก็นี่ไงกล่องนี้ไงกล่อง iPhone 12 ไง
ก็แค่กล่อง
โฟกัสไปขอเขามาเลยเนี่ย
โอ้ไปขอเขามาโอ้นึกว่ามีโทรศัพท์จริงอ่ะ
อ่าให้ให้
โอ้อ่ะ
อืม
นี่ครับได้กล่อง
อ่ะมอบมอบมอบอ่ะถ่ายรูป
โอ้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ถ่ายแล้วโอ้อะไรเนี่ย ไม่รู้ว่าของจริงแล้วได้โทรศัพท์เก่าแค่แบบหน้าจอแตกโอ้โหรู้เลย
อยากได้ใหม่ปะล่ะ
อยากก็อยากเลย โทรศัพท์นี้มันมันเจ๊งไปแล้วทุกคนผมผมทำมันพัง โอ้โห
อยากได้ใหม่ใช่ไหม
ใช่
รอแป๊บ
ทำไม จะแกล้งอะไรพี่อีก
อ่ะพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มมานี่มาโฟกัสไม่กล้าหยิบอ่ะมานี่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 
อะไร
มานี่มานี่มานี่
หยิบอะไรจะแกล้งอะไรอีก
มานี่ก่อนมานี่นี่ก่อน อยากได้เปล่า
อ่า
มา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 
จะแกล้งอะไรพี่อีก
ไม่ได้แกล้งแล้วนี่จริง นี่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 
อะไรอะ แกล้งงงมาจบเลย งอนงอนยาวบอกเลย
อ่ะ
ไหนอะ อันนี้เหรอ
ใช่
ทำไมเนี่ย
จริง ไม่ได้หลอก
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ทุกคน ไอโฟนสองเหรอ
บอกแล้วไม่ได้หลอก
ใครซื้อให้เนี่ย
ก็โฟกัสกลับบ้านแล้วพอแอบไปจองมาไง
ใช่เหรอโอ้
จริง
ทุกคน เอ๊
เห็นฟิล์มใช้เครื่องเก่ามานานแล้วไงเขาบอกว่าที่ผ่านมาก็เครื่องดับใช่ป่ะ
โอ้ มือสั่นเลยทุกคนวางก่อน
อ่าเครื่องดับไงเครื่องดับก็เลยซื้อให้ใหม่
ใช
โอ้โห่ ไม่ตาย
เออ
จริงเหรอซื้อให้จริงเหรอ
ดีป่ะ ของจริงของจริง
จริง
ถ้าไม่เอาพ่อเอานะ
เอ้ยเอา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  เอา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 ครับเอาเอา
เออ เออ แล้วก็เห็นเครื่องดับมาเป็นเดือนแล้วไม่ได้ใช้โทรศัพท์เป็นเดือนแล้วใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ถึงถึงเดือนป่ะ
น่าน่าจะประมาณนั้นนะ
เอองั้นโทรศัพท์เครื่องนี้ก็เป็นของพ่อหยอกหยอกหยอกของฟิล์ม
เฮ้ยของ ของของบีมไม่ให้บีมจับแล้ว
อ่ะอ่ะเห็นเห็นว่าทำงานมามาหนักมาเยอะอ่ะ
โอ้โห
เห็นว่าไม่ค่อยอยากได้อะไรก็เลยซื้ออันนี้ให้กัน
โอ้ขอบคุณมากครับโอ้
อ๋อหล่อเลยโอ้เอามาโชว์นี่มาเปิดโชว์นี่ล่วงนะฮะล่วงนะ
โอ้ เฮ้ย
ไม่ได้นะ อ่ะมาดูมาดูมาดู
อ่า
โห
อ่ะเราจะมาดูของพี่ฟิล์มนะว่าเป็นยังไง พ่อก็ไม่เคยเห็นเด้อ
อันนี้กี่หมื่นเนี่ย
ไม่รู้ไม่บอก
โหแต่ว่าโหราคาเอาจริงๆก็ก็อันนี้ก็ดูมาจริงๆนะคือแบบว่าตอนที่เขาบอกว่ามี iPhone สิบสองก็แบบโทรศัพท์มันพังพอดีใช่ไหมแล้วก็หาข้อมูลพอดีอันนี้ของอะไร iPhone อะไร
สิบสอง
สิบสองอะไรสอง
สิบสองเลยนะโปร
สอง Pro Max หรือเปล่าเออ Pro Max เหรอ นี่นี่เป็นโทรศัพท์เครื่องที่แบบแพงที่สุดในในชีวิตแล้วทุกคน
ใช่นี่เป็นเครื่อง iPhone เครื่องแรกของพี่ฟิล์ม
ใช่ iPhone เครื่องแรกคือไม่เคยซื้อ iPhone มาก่อนนี่คือเครื่องแรกในชีวิตเลย
อ่าอ่าแล้วก็ใช้ให้มันคุ้มนะ
ว่าแต่มันเปิดยังไง
ใช้ให้คุ้มแล้วก็ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
อันนี้นี่นี่ลองเทียบกับของเก่า
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย
ติดแล้วทุกคน
ไปไปไป
อ้าวแล้วนึกตัวตกใจเครื่องเก่าอ้าว ก็ถือว่าเป็นของขวัญของขวัญปีใหม่นะ
โอ้โหเป็นไง
โห
เดี๋ยวของน้องอยากได้อะไรไม่รู้ยังไม่ยังไม่รู้จะซื้ออะไรให้เลย
โห
อ๋อ
โคตรสวย
ไหนไหนลองโทรศัพท์พ่อมาดูดิโทรศัพท์พ่อไหนมาดูดิ อันนี้พี่ฟิล์มใช้ของอะไร
iPhone
iPhone ใช่ไหมอันนี้อันนี้เครื่องของพี่ฟิล์มใช่ไหม
ครับ
นี่เครื่องของพ่อยังใช้อยู่เลย อันนี้คือเครื่องของพ่อจริงๆนะเนี่ยใช้งานจริงๆนะเนี่ยอ่ะเนี่ยเนี่ย ยังเปิดติดอยู่เลยนะเนี่ยเนี่ย
ครับผม
เออ
โอ
ดูดิ้ นี่
ดีใจให้ตาย
แต่ไม่เป็นไร ใช้ให้คุ้มลูกโอเคนี่ของขวัญปีใหม่
ดีใจไหม
โอ้
จากที่ทำงานมาหนักมากสองคนเลยเดี๋ยวโฟกัสก็
ก็ต้องได้แหละใช่
ปีใหม่นี้เดี๋ยวมาดูลุ้นกันว่าโฟกัสจะได้อะไร
ใช่ค่ะ
อ่า
ครับ โอเค
ส่วนพ่อก็ได้
ได้เลย ได้อะไรเนี่ยถ่ายอยู่เนี่ย <laughs> ได้กล้องเนี่ย
อ่ะพี่ฟิล์มดีใจไหม
โหดีใจมากอะเพราะว่าเป็นโทรศัพท์เครื่องแรกที่แบบแพงที่สุดเลยในชีวิตเนี้ย
โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวโฟกัสปิดคลิปเองนะรู้สึกว่าตอนนี้พี่ฟิล์มตื่นเต้นไม่หยุดเลยนะคะ
ใจเต้น ตื่นเต้นมากจริง
โอเคค่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะจากคลิปนี้นะคะโฟกัสกับพี่ฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
ๆสวัสดีครับบ๊ายบาย
ย เป็นไง
ดีใจ เย้